เรามาดูความสุดของ Glossy Crazy Supernova กันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ผมติดเทปไปแล้วนะเห็นไหมครับ น้ำเป็นแผ่น น้ำเป็นแผ่น อันนี้จะเคลือบไปพร้อมน้ำเลยนะครับ Glossy Crazy Supernova เนี่ย เงาจัดไล่น้ำดีจัดนะครับ ทนจัดแล้วก็กลบรอยขนแมวได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสุดมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะล้างให้ดู10รอบนะครับ จะล้างทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ล้างทั้งตรงที่เคลือบด้วย แล้วก็ล้างทั้งตรงที่ไม่เคลือบด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูการไล่น้ำก่อน เห็นไหมครับ หมดแล้วแห้ง นี่เป็นแผ่น อ่ะ ล้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพอ อันนี้ให้ดูนะครับว่าเราโดนน้ำยาล้างทั้งสองฝั่งนะครับ ได้เห็นความแตกต่างของน้ำไหมชัดเจนไหมตรงนี้น้ำกิ้งเลย อันนี้น้ำเป็นแผ่น เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราขี้เกียจที่จะเช็ดรถก็ปึ๊บตรงนี้มันไม่โดนน้ำยาเห็นไหมข้างบนตรงนี้มันไม่โดนน้ำยา เห็นไหมน้ำมันวืบขึ้นไปเลย Glossy Crazy Supernova นะครับ เงาจัดไล่น้ำดีจัดทนจัดนะครับกลบรอยขนแมวได้ด้วยใช้ตอนรถเปียกได้ด้วยนะครับสั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยครับใส่ไว้ให้แล้ว
Glossy Crazy Car Body.